รื่องของระบบการศึกษาของประเทศเยอรมนี มันก็อาจจะมีข้อมูลสถิติอะไรหลาย ๆ อย่าง มีปัญหาบ้าง มีสิ่งให้ต้องแก้ไขปรับปรุงบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้ว เราก็ยังต้องยอมรับคุณภาพการศึกษาของที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยมันก็ยังดีมาก ๆ สมมติถ้าครูมีลูก ครูก็อยากจะเลี้ยงลูกครูที่เยอรมนีเนี่ยแหละ เท่าที่บวกลบคูณหารแล้วมันประหยัดกว่าในที่นี้ก็คือเราสามารถเลี้ยงลูกด้วยแบบมาตรฐานธรรมดา แต่ว่าลูกเราก็ยังได้สิทธิประโยชน์ การศึกษาการดูแลที่ดี ถ้าในระบบการศึกษาเยอรมัน อนุบาลไม่บังคับ จัดการเลี้ยงดูกันเองที่บ้าน คือมันไม่ใช่การศึกษาภาคบังคับ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะเป็นในเข้าสู่โรงเรียน ถ้าเริ่มต้นก็คือ Grundschule ก็คือเหมือนโรงเรียนประถมใดๆ คืออยากจะ sharing กับทุกคนตรงนี้ แบ่งเด็กออกเป็นกลุ่มๆก่อน ไม่นับเด็กเยอรมันแท้ กลุ่มเด็กลูกครึ่งกับกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่คุณพ่อหรือคุณแม่แต่งงานกับคนเยอรมัน แต่ว่าอาจจะเป็นลูกติด และเป็นเด็กที่เกิดโตที่ไทยแล้วก็ตามมาอยู่กับพ่อแม่ที่นี่ และอีกกลุ่มหนึ่งพ่อและแม่เป็นไทยแท้ แต่มาใช้ชีวิตกันอยู่ที่เยอรมนีแล้วก็มีลูก กลุ่มแรกที่เป็นลูกครึ่ง เนื้อของปัญหาของภาษาควรจะน้อยที่สุด เพราะว่าจริงๆก็คือมีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายหนึ่งที่เป็นชาวเยอรมันที่เขาได้ใช้ภาษาเยอรมันตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว กลุ่มกลางคือกลุ่มที่อาจจะมาจากที่ไทย บางครั้งจะมีปัญหาบ้างการปรับตัวที่จะต้องมาอยู่อะไรแบบนี้ แต่จะมากหรือจะน้อยปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือเท่าที่ครูสังเกตช่วงอายุที่มายิ่งเด็กอ่ะมันก็ปรับตัวง่าย อย่างเด็กที่หลาย ๆ คนที่ครูเคยดูแล มักจะมาตอนช่วงมัธยม แล้วพอมาปุ๊บสมมุติว่าอยู่ที่ไทยต้องขึ้นม หนึ่งแต่พอมาที่เยอรมันอาจจะโดนเรียนป ห้า ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาษามันไม่ได้ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิด feeling ว่าเอาตัวโตกว่าเพื่อนดูโตกว่าเพื่อนแล้วทำไมมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมความพร้อม มันอาจจะต้องมีการพูดคุยเตรียมกายเตรียมใจกลุ่มที่ สาม ถ้าในการวิจัยล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ควรจะพูดภาษาแม่ ตอนต้นเด็กกลุ่มนี้จะอาจจะเหนื่อยหน่อยเวลาไปโรงเรียน เพราะว่าการเก็บพื้นฐานทางภาษาจากบ้านอาจจะน้อย แต่ว่าเราสามารถดูสื่อต่างๆ กับลูกเป็นภาษาเยอรมันได้ หรือว่าสมัยนี้คุณพ่อคุณแม่บางคนที่เป็นไทยแท้ที่ต้องเลี้ยงลูกที่ต่างแดนแบบนี้เราอาจจะกังวลว่าเอ้ยเราสอนเขาไปเดี๋ยวออกเสียงผิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือนิดๆหน่อยๆมันได้ แต่ว่ามันก็มีตัวเลือกเช่น Hörbücher เป็นเหมือนกับ ซีดี หรือว่าไฟล์การฟังใช่ไหมคะที่เหมือนอ่านนิทานหรืออ่านหนังสือใดๆ ด้วยความที่เด็ก สาม กลุ่ม สี่ กลุ่มที่ครูยกมาเนี่ยนะพื้นภาษาอาจจะไม่เท่ากัน ต่อให้พื้นภาษาเท่ากันความถนัดของเด็กไม่เท่ากัน ก็เลยอยากจะบอกว่าเขายังเด็กเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าด้วยอุปสรรคทางภาษาต้องยอมรับว่าบางทีมันมีบ้าง แล้วมันทำให้ไปในสายวิชาการไม่ไหวเลยทันที ครูแนะนำว่าเราก็ไม่ควรที่จะฝึก เราอาจจะไปเรียนทางนี้ก่อนทำ Ausbildung ก่อนแล้วท้ายที่สุดนะคะมันก็มีคนที่แบบเฮ้ยเคยเรียนอาชีพมาก่อน แล้วจนจบทำงานแล้วเราก็เออเกิดจะอยากเรียนมหาวิทยาลัยขึ้นมา เขาก็สามารถมาจัดการตรงนี้ที่หลัง